ทำพริกน้ำปลา ระหว่างที่เรารอ ก็ทำพริกน้ำปลาไว้ อาหารบ้านข่อย full option เด้พี่น้อง ใช้ผัวขัดดีที่สุดยายมันอีขาดบ่เบิ่งปากมันเนี่ยเจ้าเห็นบ่ มูเจ้าเห็นปากผัวข่อยบ่มันปากลายคือหยังนี่ สะเดิดแต่ละดอกมันหายคนคือหยังนี่ตัว เออตาข่อยด่าบ่ บ่เคยห้องใส่กันก็ห้องใส่กันได้เฒ่าเข้ามาเนี่ย อีหลี เว้าขึ้นมาแล้วข่อยก็สูน ห้องใส่ลูกแล้วเบิ่งแม่ทันกล้าห้องใส่เขา มันสิใส่มันได้พี่เธอน่ะ ว่าแล้วป๋าแม่มันมืออื่นนี่แหละ ศูนย์ว่า ป๋าเขาได้บ่ย่ายวะเจ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่เคาะแล้วอ่ะพฤศจิกานี้เปิดโอ้ย ตื่นเต้นจังเลย ตอนนี้อ่ะ คนถามหาเซรั่มอลิสกันเยอะ เดี๋ยวเปิดตัวไม่ให้ <coughs> เด็ดกว่านั่นอีก <coughs> ของอุ้มรักอ่ะ รอได้ได้เลยนะคะฝ้าจางลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเจนมาก ใจบ่ว่าซั่นเอาเจ้าคิดว่าข่อยบ่ใจที่คนแบบข่อย ใจเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยไปส่งบันดุงเลย สิไปส่งเขาอย่างย้ายเอาเงินให้เขาอันนั้นเขาก็ไปคืออยู่ เอาให้ไปมันบ่ไปไง ก็ย้อนความสวยสับของเฮาเลยล่ะผัวพอดีป้าป๋าอยู่เนี่ย มันไปยากไปซ่าอยู่พิจารณาตนอยู่ว่าเอ๊ะ ครอบกินกาแฟอุ้มรักครอบใส่สบู่ครอบใส่มากมันเนี่ย มันหนีเลยมันก็พอๆกันนั่นแหละจะอยู่น้ำกันได้เอ้า แม่ยายอย่าพูดอย่างนั้นไม่ไม่พอกันเลย จะจำหน่ายไปอยู่บ้านดุงแล้วมารับเอาเด้อน่ะมูเจ้า มันห่วงใส่ข่อย ข่อยบ่เลิฟมันละ ข่อยป๋ามันยังถาวรเลย ซุมมันนี่ซ้ำซุปป๋ากันบ่ สวัสดีพี่เกียรติค่ะทำงานไหมคะพี่เกียรติวันนี้ เทซี่โอเคฮันนี้ ว่า แม่หนูไม่โอเค แม่หนูไม่โอเคกับผัววันนี้ มาห่วงใส่กูกากากอยู่บอกว่าเฮ็ดหมอกูด่า จะหาได้คือเก่าว่ะแม่ไม่หาแล้วค่ะ เลือกได้ไม่หาแล้ว เข้าวัดฟังธรรมแล้วล่ะ ขอให้มันจริงเถอะใช่ไหม บ่เหรียญพี่น้องไปไปป่ามันน้อยอ้วนคู่ทุกคู่ยาก คู่แค้นแสนรัก แม่เซรั่มค่ะใช้ดีมากเดี๋ยวเจอกันเดือนพฤศจิกาเปิดตัวใหม่เลยนะคะ จะจะเปิดขายด้วย พี ยู นี่แหละให้มันขายอยู่หันนะสินค้าหลายปะนี่ งานก็บ่ได้ไปเฮ็ดเด้ ใช้ดีเดี๋ยวปรับสูตรมาแล้วนะคะเป็นแต่นี้จะใช้ชื่ออุ้มรักแล้วเพื่อจะเพื่อจะเห็นแน่นี่นี่นี่แม่บอกว่าจะให้เคาะพฤศจิกา ได้ด้วยค่ะแม่โอเคเลยขั้นแม่ เคาะพฤศจิกาหนูกับพร้อม แต่พ่อหนูใช้จริงอยู่นี่ไงกันแดด สดด้วยกันแดดเลยนะแล้วไม่ได้ลงแป้งไม่ได้อะไรอีก ไม่มีความแป้งในกันแดดกันแดดตัวนี้มันเป็นสีเนื้อ แต่ไม่ได้รองพื้นนะไม่ใช่รองพื้นนะ กับข้าวทะเลโอ้หลายอย่างทั้งต้มจืดกระดูกหมูทั้งผัดกะเพรา ทั้งสิไข่ดาวอีก เฮี้ยนข่อยกินฟูออปชั่นค่ะตัว แต่ไม่อ้วนเพราะอะไรเพราะเรามีของดีกาแฟอุ้มรักไงกินปุ๊บมันก็ออกกินปุ๊บมันก็ออกกินไปเลย นี่ ถึงขั้นจะได้ปรุงแล้วอ่ะซุปแป๊บเดียวแต่ว่าแก๊สแก๊สเขาดีจริง เดี๋ยวนะปรุงแป๊บ มันเบิ่ง ส่วนไหนคือเป็น กะก็คือเห็นกะอยู่ให้ดู แค่เขาไล่ลองเพลงกับพันเจ็ดเออเบิ่งเขาเป็นหมื่นบ่ สักหมื่นตะกร้าไหม จะเอาไลฟ์ ทุกเดือนเลย เดือนละหมื่นตะกร้าสัก เดี๋ยวนะไปเอานี่ก่อน ไปเอาทีเด็ดเคล็ดลับก่อน ทั้งซักผ้าด้วยเนี่ย มันตื่นกันยังวะ ถุงน่องมาแล้ว สั่งถุงน่อง จ้างแน่นอนค่ะจ้างเด็กๆทำงานแน่นอนเพราะเขาก็ไม่ได้มีงานเนาะต้องได้จ้างเขานั่นแหละมาจ้างเขามาสิเฮ็ดให้ ถูกปะ มาจ้างเขามาสิเฮ็ดให้เขาก็ต้องมีรายได้นำเฮาเด้ แต่ตะกร้าไม่อุ้มนะคะ มดขึ้นคักเด้อเมื่อคืนนี่แม่ เลือดบอข่อยสิไหมมันอยู่ ผู้ใดเป็นทิมยาข่อยไหมเบิดเลยมื้อนี้ เมื่อคืนดูเก็บพี่ๆไลไม่ทันเลยค่ะข่อยกระดูกว่าท่านข่อยนอนหลับขึ้นเฮี้ยนนี้จากกันเบิด อีพ่ออีแม่ ป้าเป็นตาแซ่บคัก หอมน้ำต้มกระดูก กระดูกหมูอ่อนๆไหมให้กระดูกอ่อนไหมพี่น้องซุปกระดูกอ่อน ได้จ้างลูกทำงานนั่นแหละเพราะว่าช่วงไม่มีงานสามสิบวันบุญนะ ก็ที่ได้จ้างเขาตัว สินค้าคอยบักหลายเจ้าเห็นบ่นั่นนะ กันแดดก็สิออกมาเซรั่มฝ้าก็สิออกมา ค่อยนี่แหละผู้ทดลอง หน้าค่อยเพราะว่า คนเราอ่ะแก่แล้วมันมีปัญหาทั้งรูขุมขนทั้งความหย่อนคล้อยทั้งแบบ อะไรทุกอย่างเป็นสิวก็เป็นเนี่ยเห็นไหม ก็ผีชีพให้ดูขนาดนี้ ไม่มีใครกล้าพีชีพหน้าสดขนาดนี้หรอกแก่ครับปูนนี้แล้วอ่ะ อย่างน้อยๆมันก็ต้องได้ทาแบบ ปกติแล้วอ่ะในตอตอที่ค่อยไลฟ์อ่ะมันก็มีแอปเลือกได้ตามสบายใจนั่นคือหน้าปลอมเขาไง เห็นปะ ป๊าพี่น้อง น้ำซุปเริ่มใส เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ หม้อเราจะดำ ไม่เป็นไรหนู หอมมาก หอมเวอร์ อุ้มก่อน สวัสดีน้องนับดาวกับพี่รามีค่ะ ไปได้ไรสบายดีบ่ น้องนับดาว ตอนนี้เราทำกินได้ไทย เอาเราเขาก็ได้นั่นออกมา สามสิบวันเลยเหลือแม่ ก็ต้องไหมแม่เขาไปได้ กระเทียมลงไปเดี๋ยวเอามะนาวมาบีบ ใส่กระเทียมลงไป เดี๋ยวจะได้ปรุงแกงจืดเลยปรุงแล้วก็จะใส่ผัก แต่ว่าถ้าใส่ผักอันนี้ลงไปมันก็จะ ไอ้นั่นอีกอยู่ดีนะ หิวเลยค่ะแม่อุ้มหมูเป็นแต่แซ่บขึ้นอย่างนี้ซุปกระดูกอ่อน ซุปแซ่บเพราะเราก็ใส่ผักแล้วก็ปรุงดีกว่านะ ถ้าเด็กขบเครื่องเลย แบบหนึ่ง ค่อยเพิ่งใส่ไอ้นี่ ให้น้ำซุปมันออกหวานๆ เราใช้ไฟกลางต้มกระดูกอยู่ แต่ว่ามันสุกเร็วอยู่แล้วละกระดูกอ่อน สามารถแห้นได้เลย จวดจัดฟาดบึ้ม นิดนึง อย่าเห่าได้ไหมลูก มันไม่น่ารักเข้าใจไหมเขาอยู่บ้านเขาแต่เราไปเห่าเขาอะ มันน่ารักตรงไหนฮะ นมย่านย่านเห่าคนดีๆมันแม่นแนวบ่ ฮะ โซโลเซเลียเด้อ ใช่มีไลฟ์ขายของทำคลิปสร้างรายได้ขอบคุณนะคะขอบคุณให้ที่ให้คำแนะนำต้องสนับสนุนขายของก็ต้องได้รับความสนับสนุนจากทุกๆท่าน ถ้าไม่ได้รับความสนับสนุนลูกเต้าก็ไม่รู้จะขายให้ใครนะคะ สนับสนุนให้เห่าใคร ไม่เห็นมีอะไรตื่นตุ้ม เขาอยู่ไหนเห่าทำไม พี่ตีตื่นมาวีนเอานั้นน่ะ ความสุขของแม่อุ้มคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้ลูกๆกิน พี่น้อง เมือนอีกซะเด้อ เพราะเขาบอกลื่นลื่นทันที ไหนน้ำซุปกระดูกเริ่มใสแล้ว จริงค่ะมันเป็นวันนี้ แกงจืดกระดูกอ่อน กับผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว และเมนูเย็นมีอีกนะ request มาได้เลยว่าจะทำซุกี้แห้งให้แต่ว่า มันจะเยอะเกิน เมื่อคืนเขาบอกเขาไปกินซีฟู้ดเขาอิ่ม เขาอิ่มหลายว่าสิ เขาก็เลยไม่คิดเมนูให้ค่อยค่อยก็เลยคิดให้เขา